ภุชงคประยาตฉันท์ สิบเอ็ด จากสามัคคีเพทคำฉันท์ทำนองเสนาะ ดังนี้ค่ะ ที่ชงชาติฉลาดยน คะเนกลคะนึงการ กษัตริย์ลิจฉวีวาน ระวังเหือระแวงหาย เหมาะแก่การจะเสกสรร ประวัติวันจะโนบาย มาล้างเหตุพิเชษสาย สมัครสนสโมสร ณวันหนึ่งลุถึงกาลศึกษาพิชากร กุมารลิจฉวีวร เสด็จพร้อมประชุมกัน ตระบัดวัสการมา สถานราชเรียมพัน ถ้าแกล้งเชิญกุมารฉัน สนิทหนึ่งพระองค์ไป ลุห้องหับระโหฐาน ก็ถามการณทันใด มิลี้ลับอะไรใน กถาเช่น ทะปุจฉา ขอบคุณค่ะ